การเชื่อมต่อ Mi Stick กับทีวีนะคะ อันดับแรกเราก็เปิดทีวีลงมาก่อนเลย ทุกครั้งก่อนใช้งานอยากให้ดูที่พอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ ด้านหลังให้อยู่ในลักษณะที่เชื่อมต่อแนบสนิทแบบนี้ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ ให้สถานะไฟขึ้นเป็นสีขาวๆตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอันต่อได้เรียบร้อย แล้วเราก็จะมาดูที่หน้าจอค่ะ โอเคค่ะ โอเคค่ะ ให้เราเลือก Input นะคะ และกดคำว่า เอช ดี เอ็ม ไอ ค่ะ โอเค ก็จะขึ้นมาแบบนี้เรียบร้อย ในแอปพลิเคชันของ Mi Stick นะคะ เราต้องตรวจสอบเสมอว่าให้มี ห้า แอปพลิเคชันนี้อยู่บนหน้าจอตลอดเวลา